นิ้วมือนะครับ นิ้วมือก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เรามาดูความหมายของนิ้วมือแต่ละนิ้วว่านิ้วไหนมีความหมายว่ายังไงดีกว่านะครับ นิ้วแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือนิ้วหัวแม่มือนะครับ นิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วโป้งเนี่ยจะหมายถึงกำลังใจนะครับ เวลาเราให้กำลังใจใครเนี่ยเรามักจะยกนิ้วโป้งให้ว่าเขาทำดีแล้วนะครับ นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้หมายถึงอำนาจชี้ขาดนะครับ หมายถึงความรับผิดชอบในการทำงานนะครับ เวลาเราจะสั่งใครเนี่ยเรามักจะใช้นิ้วชี้นะครับ นิ้วกลางนะครับ นิ้วกลางหมายถึงความรอบคอบนะครับ ความระมัดระวังนะครับ แล้วก็การมัธยัสถ์สังเกตว่านิ้วกลางจะอยู่ตรงกลาง นั่นหมายถึงความสมดุลนะครับ นิ้วนางนะครับ นิ้วนางหมายถึงความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่งนะครับ แล้วก็สังคมและความสวยงาม นิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยจะหมายถึงความชำนาญในงานนะครับ ความสำเร็จในงานนะครับคำพูดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการศึกษา